เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปหลงเมืองฟ้า หลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นเย็นบ้านเราดีกว่าห้องแอร์มีพ่อ มีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเถิดสามวัยก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม่มุ่งมาหลอก แต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักค่า กลับมาเถิดการดา เสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจมีให้เห็น โอ้แม่ เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านใคร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอ แต่ง
เฮ้ยไอไอฮีโร่อะ มันไปเหยียบอะไรมาเต็มเลยนั่นน่ะ
ไอ้หนุ่มเมืองกรุง ไม้ มุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักค่า กลับมาเถิดการดา เสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจมีให้เห็น โอ้แม่ เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไทย เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอ แต่ง ขอให้หนูเจริญเจริญขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่เชิงเหรอ
เชิญ
คุณแม่คุณร้องมั้ง
ไม่ไม่เดี๋ยวโนร้องเพลงนี้ ผมผม อยากฟังมึงร้องอ่ะมึงรู้ป่าวว่ากูเป็นแฟนคลับมึงนะกูชอบมึงเวลาร้องเพลง
ต้อง
มึงขี้เกียจไม่ได้ขี้เกียจ
เออเอาจริงนะ
ผมบอกให้นะว่าลิเกในยุคนี้นะไม่มีใครเกินพี่โน่หรอกผมบอกให้ ทุกคน
ไอ้ฉันมา
ทุกคนไม่มีใครเกินพี่โน่ ทั้งลำทั้งร้องอ่ะมีใครหน้าตาดีขนาดนี้ลำสวยขนาดนี้ร้องดีขนาดนี้เล่นลิเกดีขนาดนี้ผมถามหน่อย ใน
กูว่ากูว่าคนอะเกลียดกูเพราะมึงเยอะเลยคนเกลียดกูเพราะมึงเยอะเพราะเพราะมึงอย่างเงี้ยเองที่หาย
ต้องพูดเลย
ผมขออยู่ของผมแบบดีๆอย่างเงี้ยแหละพอแล้ว ทุกคนแบบ เฮ้ยคุณร้องดิ
เออเอาได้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 
เออเดี๋ยวผมจะนั่งฟังบ้างแล้วนะผมพักเสียงมึงดิ
เบิร์ดธงชัย
งานไหว้ครูวันนี้ขอโมทนาด้วยนะครับ
สาธุครับผม
ชอบเวลาแน็กร้องเพลงจีบน้องบู
เพลงจีบน้องบูเหรอ อยู่ไว้ลองคู่แล้วกันนะครับ
หิวว่ะ
เออพ่ออาหารทะเลหมดยังอ่ะ
ถึงจะอยู่สุดล่าฟ้าดิน แม้จะสิ้นสิทธิ์และเสรี แต่วันนั้นใจฉันยังคงที่ ความรักความภักดี ไม่มีสิ้นสลาย ถึงโลกแตกแหลกเป็นผงพลี รักเต็มปลีไม่มีรู้ใคร ชีพถูกฝัง ความรักยังเวียนว่าย เคียงคู่เธอไม่คลาย ฝากวิญญาณไว้เตือน ด้วยความรักไม่รู้จบ แม้พื้นดินกลบ อยากรบความรักเลือน
มา
จะนานนานกี่วันกี่ปีกี่เดือน
ตีนเปล่า
ดินฟ้าจะคลอยเคลื่อนใจไม่เลือนรักเธอ
ไปล้างตีนเลย
ทุกทุกอย่างบนทางรักจริง
ไปล้างตีนเลยฮีโร่
ทุกทุกสิ่งบนทางรักเจอ จะสมหวัง หรือพบความเพ้อเจ้อ เป็นที่ใจของเธอ จะจริงจังฉันใด
เพลงนี้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์สีดาตำนานรัก โลงคู่นะครับร้องทีไรผมจะร้องไห้ทุกที นึกถึงตอนถ่าย เมื่อไหร่จะได้มาถ่ายหนังสักทีเนาะ
ไม่ได้เลยนะ
ทำไม
กินน้
ด้วยความรักไม่รู้จบ แม้พื้นดินกลบ อยากลบความรักเลือน จะเนิ่นนานกี่วันกี่ปีกี่เดือนดินฟ้าจะคลอยเคลื่อนใจไม่เลือนรักเธอ ทุกทุกอย่างบนทางรักจริง
ให้กำลังใจตัวเอง
ทุกทุกสิ่งบนทางรักเจอ จะสมหวังหรือพบความเพ้อเจอ เป็นที่ใจของเธอ จะจริงจังฉันได้
ไปเอาน้ำกิน
ำให้คุณให้ผม
แค่คุณโอเค
ร้องหนึ่งแล้ว
ได้ครับ ลบคีย์ไหม
ลบหนึ่งไป เพลงนี้น้องเพลงนี้น้องแนนขอไว้นะ
แม่ปิ๊ดขอเพลงขอบคุณแฟนเพลงนะจ๊ะ
ได้เลยครับแม่เดี๋ยวลูกร้องให้แม่ฟังนะ
โอ้
เพลงนี้น้องแนนโอนมาให้ใช่ไหม
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้คิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่ คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
ผมไม่ได้อยู่เนี่ย
คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ต้องอบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาวและในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ที่ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ
อยู่สองตัว
ว่าจะรักแค่คุณ
เอาป่ะมีอะไรกินได้หมดเลยป่ะ
ว่าจะรักแค
ราด่ข้าวเหรอ
คุณเท่านั้น
ข้าวอ่ะ
ไอ้โน่ไม่หิวนะ
แสนนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ
ใครโอนเงินมาครับขอบคุณนะครับ
และจะมีแค่คุณคนเดียว
No
เรื่องราวที่ได้เคยบอกฉัน
No
ที่มันเราโยนมันไปไกลและในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป No No
ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว ว่าจะรักเพียงคุณ
ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น
นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
ขอบคุณนะครับพี่บ้านร้านดีสินนะครับผมโอนแล้วจ้าขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณที่โอนมาเป็นกำลังใจให้เราสองสีพี่น้องนะครับ
ใช่ ค่าแบบเสียงแห้งเราเนี่ยนะขอบคุณนะครับ
เออ
คุณแม่ยังดูอยู่ไหมแม่ดำยังดูอยู่ไหมครับ
ดูอยู่
ไม่มีแล้วหมดเพลงแล้ว
เออมาผมขอร้องเพลงนี้สักเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวเราไลฟ์อีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
เราไลฟ์สามชั่วโมงเลย
โอเคโอเคโอเคได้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 
ได้ไหมหรือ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 สองชั่วโมงขึ้นบอลอยู่ข้าวใช่ปะล่ะ
ได้หมดอ่ะไม่มีใครฟังเพลงเลยลูกเราร้องหมดแล้ว
เออ
เออแน็กร้องเลยเพลงนี้ร้องเลย ให้คนดู
หลดหลด
เฮ้ยทำไมเอาดนตรีนี้มีอันเดียวอ่ะ
ทำไมมึงมึงมึงจะเอาเสียงอะไร
ดนตรีนี้ไม่พอ
ไม่เพราะเหรอ
นี่นี่นี่
ช่วยกันนะครับช่วยกัน ช่วยกันฟังให้เพราะนะครับ ถ้าเพราะแล้วก็อย่าลืมเฮ้ยไม่เอาดีกว่าถ้าเกิดพูดว่าถ้าเกิดเพราะก็โอนโอนเงินมาด้วยนะไม่มีใครโอน ไม่มีใครโอนเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะเสียง ไม่กล้าพูดเลย
กำลังใจขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นี่ดนตรีของใครเนี่ย
ครับผมได้
อ๋อไม่ชอบ
เสียงขลุ่ยครวญวนมา กับลม พี่สะอื้นฟื้นระทม ค่ำคืนฟื้นผมใจเหงา ขลุ่ยครางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงลิง ลีดเล่าพี่ยังเศร้า ไม่ไหว น้องจากนายหน้าจากโจรสู่กรุงเทพมหานคร ตรัสโลนมิตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าขวา เทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเล่าไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้เจ้ากลอยดาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้า ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเลิมลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวภัยครางเคล้าลมอ่อนโอนต้นตาเดียวสุดพื้นยืนตน ดังคนสูญสิ้นความหวัง ขลุ่ยบรรเลงเจ้าราฟังเพลงพี่บางกลอยอายาลา หนุ่มเดิมพาง สุพรรณลง คอย
ไม่ต้องต้องฟังเสียงต้องฟังเสียงดนตรีเพลงนี้เพราะที่ดนตรี เดี๋ยวร้องเพลงอะไรนะ
ใจสารภาพ
ใจสารภาพ
อ่าให้แม่ปิดเลย
ไม่ให้คุณยายให้คุณยายที่ ดูเราอยู่บนสวรรค์
อ๋อ
นะครับ
ครับ
เป็นเพลงที่ คุณยายชอบ ใช่
กด
แม่ของคุณแม่ปิดนะ
ยายชอบ เธอยังของโปเตโต้ มันจะวัยรุ่นไปไหม คนจะฟังไม่รู้เรื่องนะสิ เจ้าช่อมาลีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะร้องเพลงนี้ให้ฟังแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดประตูบ้านก่อน เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังเพลง ปิดประตูนี้
แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน
ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้ ไม่ไม่ใช่ประตูประตูใหญ่ประตูใหญ่เอารองเท้าออกปิดประตูใหญ่
ใจ ฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน
ไม่ใช่ประตูนี้นี่
ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ
เดี๋ยว หยุดออกจากบ้านได้แล้ว มานี่
อ่อนไหว เพลอใจให้เธอเกินกัน
เนี่ยมึงเห็นไหมประตูเนี่ย
ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน
ไม่ใช่ประตูเนี่ย
จากเพื่อนเรื่องเป็นผูกพัน เพียงก้าวห่างกันวันไหว ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รักช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการนี้ไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านาน เพราะใจที่ทรมาน คอยนานจะผ่าน สิ้นลง ในนี้คอมเมนต์มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รักช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการนี้ไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจที่ทรมาน คอยนานจะผ่านสิ้น ลง
แบงค์จะร้องเพลงอะไร
เพลงนี้นะครับให้ทางคุณยายใช่ไหม
ใช่
มีคนขอเพลงนี้มา
มีมีมีตอนผมยังผมยังได้ร้องอยู่เพลงนี้
เหรอ อ่ะ มาฟังเพลงนี้กัน ผมปิดประตูบ้าน มาฟังเพลงนี้ ทุกท่าน เบสมาเบสมา
บุษบาเกิดมากับความสดใส โลกเธอนั้นมีดอกไม้ในหัวใจ วันทั้งวันจึงจบลอยมาลาย โลกสดใสนั้นด้วยมาลัยของเธอ ดอกไม้นานาพันธุ์ สีสันมากมายเกินไป กลิ่นหอมและชวนใจ ประดับไว้ให้โลกนี้สวยงาม บรรจงร้อยเป็นมาลัย สนุกสุขใจนักหนา เป็นประจำทุกวันเวลาที่เธอได้หา กับมาลัย แล้วเธอจะมากับความผิดหวังนี้ โลกที่เธอกินคือดอกไม้เหลืออยู่ โลกสดใสมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เห็นเห็นกันอยู่จู่ๆก็หายไป ดอกไม้มันหายไป จากโลกที่กว้างใหญ่ บรรจงร้อยเป็นเมื่อไหรจะรู้สุขใจนะนะ เป็นประจำทุกวันเวลาที่เคยมีลา กับมาลาย มา
คุณเอก
ลาย
คุณเอกกับโตโนเป็นอะไรกันเนี่ย
แล้วบุษบาก็พบกับความจริงนั้น โลกที่มันไม่มีดอกไม้เหลืออยู่ พอเธอเด็ดไปมากมายเท่าไรไม่รู้ เด็ดไปไม่เคยดูจะเหลืออยู่ได้อย่างไร บรรจง ร้อยเป็นเมื่อไร สนุกสุขใจนะนะ เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยได้ลา ก็มา ลาย มา ลายมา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 ลาย มาลาย
ใครขอเพลงนี้
คู่โลกเอง